ณทุ่งอีสานอันแห้งแล้งทุรกันดารนี่คือตำนานของนักชกซุปเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งของโลกลืมตาดูโลกบนถิ่นสำโรงทาบสำนึกรักแผ่นดินเกิด buakaw banchamek ลือลั่นสนั่นสำโรงทาบสะเทือนจังหวัดสุรินทร์สถานแดนอีสานยิ่งใหญ่ในรอบทศวรรษเมื่อนักชกซุปเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งของโลกดำ ดอทคอม หรือ buakaw banchamek ร่วมกับเทศบาลตำบลสำโรงทาบและพี่น้องชาวอำเภอสำโรงทาบระเบิดศึกมวยไทยบัญชาเมฆต้อนรับวันมหาสงกรานต์นัดยิ่งใหญ่วันจันทร์ที่ สิบสี่ เมษายนณเวทีมวยชั่วคราวหน้าลานเจ้าพ่อหนองไผ่อำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ ดูเอกหนึ่งนี่คือคู่ที่โลกลือลั่นคู่ที่แฟนมวยอยากดูมากที่สุดซุปเปอร์สตาร์ของโลก buakaw banchamek เปิดบ้านต้อนรับมัจจุราชโหดจากออสเตรเลียไม้สามพันลั่นเปรี้ยง บัวขาวโหดไม้เหี้ยมคนเปลเตรียมใครน็อกใครดูเอกสองโคตรมวยจากสารคามแสนชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมดวลโหดวิกเตอร์อีมิเนนแอร์ชอบแสนชัยเอาเข่งมาใส่ชอบวิกเตอร์เอาปี๊บมาด้วยดูเอกสามมนุษย์หินแทรกรุ่นรุ่งราวีสศิประภายิมถล่มกับแรมโบ้จอมน็อกเอาท์แมนเทสสิทธิ์สองพี่น้องและเอกสี่ไอตีมังกรเดือดเฉาเฉาบัญชาเมฆเคกราฟี่สิงห์ป่าตองรับรองถึงดีกาแน่ๆดูเอกห้าสมุไรบ้าเลือดนารุโตะบัญชาเมฆท้าชนรุ่งแสงตะวันสิทธิ์อบุญช่วยและมวยหญิงติงดังๆดาวโรดสาวจากสุรินทร์น้องแป้งสสปกรณ์ต้อนโหดสดอีสาวแข้งหนักน้องหนิงกิตติยิมและเปิดหัวด้วยคู่ปฐมฤกษ์เบิกชัยสิงขามบัญชาเมฆสับโชเพชรนาขามสิทธิ์ครูเสียบเฉียบคมทุกคู่ดูคู่มวยประกอบรายการที่สีอีกเจ็ดคู่ดูกันจนเต็มอิ่มดูกวางดงกระทุ้งเขาแรกแอนดริวใจกวางเจียนเจียนเคี่ยนยอดสยามแอนดี้ขยี้จอดลูกเจ้าแม่ไซทองเบซาดฟาดเจียงเหลียงและติงลี่ขยี้เลนิสมหาชัยวัดใจโพเชิงศึกมวยไทยบัญชาเมฆต้อนรับวันมหาสงกรานต์นั้นยิ่งใหญ่ไม่ไปไม่ได้ไม่มาไม่ได้วันจันทร์ที่ สิบสี่ เมษายนย้ำ สิบสี่ เมษายนชมมวยดีนัดยิ่งใหญ่ค่าชม สามร้อยห้าสิบ บาทหางตั๋วมีรางวัลอย่าทิ้งย้ำหางตั๋วมีรางวัลอย่าทิ้งแจกของมากมายอาทิเช่นมอเตอร์ไซค์เครื่องซักผ้าตู้เย็นจักรยานพัดลมหม้อหุงข้าวทีวีจอแบนนี่คือการตอบแทนแผ่นดินเกิดอย่าลืมอย่าพลาดชมมวยดีมีรางวัลแจกของมากมายหางบัตรอย่าทิ้งชิงโชคมหากุศลจันทร์ที่ สิบสี่ เมษายนย้ำจันทร์ สิบสี่ เมษายนถนนทุกสายมุ่งสู่เวทีมวยชั่วคราวหน้าลานเจ้าพ่อหนองไผ่อำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์
ประเพณีไทยเมื่อสมัยครั้งเก่าก่อนเออเล่นแอบซ่อนลูกช่วงพวงมาลัย ตรุษสงกรานต์สนานสนุกกันพอใจ ที่วิ่งไล่น้องก็หลบเมื่อพบนาง ที่เข้ากอด